แล้วเราจะจับปิงปองเสี่ยงโชคนะครับกับปู่ขอพรปู่ อันนี้เดี๋ยวเราลองเลขธูปสักครู่นะครับประมาณ5 นาทีเรามาจับปิงปองก่อนนะครับนี่ครับปิงปองผมเตรียมมาแล้ว วันนี้ไม่มีปิงปองให้ครับมีธูปให้เรามีธูปให้นะวัดสามัคคีธรรม เสียงเริ่มไหมครับ อ้าว7เลขแรก7นะครับ สวัสดีครับตามหาเลขเด็ด EP นี้เราอยู่ที่วัดสามัคคีธรรมนะครับซอยลาดพร้าว80จะมาขอเลขปู่ข้างในกันครับมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างใน นะครับเราไปกัน เข้ามาข้างในนะครับในวัดสามัคคีธรรมนะครับ บรรยากาศก็ดูแบบธรรมดาคนไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้วันเสาร์ ข้างในก็มีไหว้พระทางเข้าจะมีไหว้พระพิฆเนศนะครับองค์ใหญ่ นี่องค์ใหญ่นะ ทางลงเข้าไปข้างในนะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะเราไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะก็ขอพรปู่แล้วก็ขอเลขรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ออมสินด้วย เดินเข้ามาข้างในนะครับก็จะมีศาลตายายอยู่ ก็ไหว้ศาลตายายก็มีองค์เทวดา เราจะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับไหว้ปู่กัน ก็
ค่ะ
คือเท่าไหร่
อ๋อแล้วแต่ศรัทธาเลยจ้ะ
วันนี้โอนตังไม่มีใช่ไหม
อะไรนะ
โอนไม่มีเลย
อ๋อไม่มี
กำลังบูชาเครื่องไหว้ปู่นะครับ
ค่ะแล้วก็
ตอนนี้ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณป่ะ
ร้อย
ไหว้ไหมไหว้ด้วยใช่ไหมก็เป็นสองชุด
ค่ะคนละชุดเนาะ
ครับผม
โอเคเขาเรียกว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ครับผม
จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นองค์ประธานแล้วก็มีท้าวตตรสองค์ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็คือทิศเหนือ
อ๋อครับ ครับ
ก็เหมือนประตูเวลาเราตายไปแล้วหลังจากที่เราตายโลกความตายท่านก็จะเฝ้าประตูทั้งสี่อันนี้ทิศเหนือทิศใต้แล้วก็ตะวันออกตะวันตกอันนี้ไม่รู้ข้างไหน
ครับ อ๋อ
แต่มันมีวิรุฬหกแล้วก็วิรูปักษ์ ท้าวจตุโลกบาลที่เวลาเขาไหว้กันนะลูกแต่หนูไหว้แค่องค์ที่เป็นองค์เขาเรียกอะไรนะใช่องค์ที่เป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีเขี้ยวอ่ะอันนี้ก็คือท่านเป็นเหมือนกับ
ส่วนมากผมจะไหว้ครับ องค์ยักษ์ ครับ ผมไปไหว้เกือบบ่อยแล้วผมไปไหว้ที่เกือบทุกที่เลย
ใช่อันนี้ท่านจะเป็นเทพแล้วท่านจะเป็นเทพ
ที่วัด ใช่เพราะวัดเดี๋ยวนี้วัดต่างๆเริ่มสร้างท้าวเวสสุวรรณกัน
ใช่ใช่ใช่หนูก็ไปเนี่ยแล้วผ้าแดงเข้าไปเขียวแล้วน้ำแดงก็เปิดได้
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมก็ ขออนุญาตจุดธูปด้วยครับพี่
ได้ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเอาปิงปองให้เราก่อนจับที่นี่แหละ หายไปก่อนนะ นี่ถ่ายรูปด้วยนะ ครับเราจะทำพิธีนะครับไหว้ปู่นะครับจะขอเลขปู่กันด้วยนะครับเตรียมธูปมาครับ ธูปเหมือนเดิมครับผมเตรียมธูปมาอยู่ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ จุดธูปก่อน นี่ครับธูปเตรียมมาแล้วก็ปิงปอง จะจับปิงปองด้วยนะครับ เป็นธูปไอ้ไข่ กูนะครับผม ถ่ายตอนนี้ด้วยมีถ่ายได้ไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ ลูกขอรัฐบาลไทย3ตัวตรง 6ตัวตรง ขอให้ปู่ช่วยดลบันดาลให้ลูก เพจทุกคนถูกหวยทั่วหน้าด้วยเถิด ได้ไหมตรงมือ เดี๋ยวเราจะจับปิงปองเสี่ยงโชคนะครับกับปู่ขอพรปู่ อันนี้เดี๋ยวเราลองเลขธูปสักครู่นะครับประมาณ5นาทีเรามาจับปิงปองก่อนนะครับนี่ครับปิงปองเตรียมมาแล้ว วันนี้ไม่มีปิงปองให้ครับมีธูปให้เรามีธูปให้นะวัดสามัคคีธรรม เสียงเริ่มเลยครับ อ้าว7เลขแรก7นะครับ76 761 761ครับ โอเคครับผมสาธุ ขอความสุข เลขธูปปู่นะครับ 79 790ไม่ก็798นะครับ เป็น7660ก็ได้ครับ68ก็ได้นะฮะ น่าจะเป็น8ผมคิดว่าน่าเป็น8ครับแล้วแต่ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน เห็นว่าเป็นเลขอะไรนะครับแต่ผมเป็น79 798ผมคิดว่าเลขนี้เป็น8 798 768ได้นะครับหรือ198 168ได้หมดครับ แล้วแต่ทุกท่านเห็นของตรงไหนก็ เดี๋ยว ตามหาเลขเด็ด EP นี้ที่วัดสามัคคีธรรมนะครับขอเลขปู่เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราไปพบกับ EP หน้าเราจะไปไหนก็ขอฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดช่องเพจ ช่อง YouTube ตามหาเลขเด็ด ByLP ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีถูกหวยรัฐบาลไทย6ตัวตรงรวยๆกันทั่วหน้าครับ